หลังจากที่ ใส่บาตรทำบุญเรียบร้อยพี่น้องเลยเนาะกะพามา ทางป่าหน่อไม้เมื่อนี้พี่น้องเลยเนาะมาพบมาพ้อกันอีก บ่มีแนวอยู่แนวกินพี่น้องเนาะขึ้นมาแต่วัดก็เลยนะลุงใหญ่ชวนมาหาหน่อไม้เนาะ ตอนนี้ก็กำลังรอเพิ่นไปตัด อ่าไม้โคอยู่เนาะ ก่อนอื่นก็ สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่หักแพงพี่น้องเลยเนาะมาพบมาพ้อกันมื้อนี้ป้าใหญ่สิพามาหาหน่อไม้พี่น้องเลยเนาะเมื่อแกงกินก้อนพี่น้องเอ้ยขึ้นมาแต่ทางวัดทางว่า กะบ่มีแนวอยู่แนวกินพี่น้องเอ้ยเนาะกะสิพามาหาหน่อไม้มานี่หม่นกอหน่อไม้ คือเห็นแหนงมันอยู่นี่อยู่มีอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะก็เลยอ่าลุงใหญ่เพิ่นยังไปตัดคอเนาะจังหน่อยกะคือสิมา อ่าถ้าขึ้นฟ้าขึ้นฝนพี่น้องเอ้ยเนาะ บรรยากาศบ่ อำนวยให้คนเกี่ยวข้าวปานใดมื้อนี้เพราะว่าไผกะคือสิบ่ได้เกี่ยวดอกเนาะเพราะว่าครึมๆเนาะคือฝนสิตกนี่แหละเฮากะว่าชวนลุงใหญ่ว่า <coughs> เผาหาเผาเมื่อเนาะย่านว่าฝนตกลัดทางพี่น้องเอ้ยเนาะย่านว่ายังหาบ่ได้กะ ฝนตกก่อนแล้วเนาะอ้าแต่ผักกระแยงงามแท้นี่น่ะ เก็บเอาผักกระแยงด้วยก่อนสันเนาะ กระแยงงามงาม หน่อไม้ท่านได้ได้ดอกพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าเก็บผักกระแยงก่อน คือเห็นผักกระแยงงามๆตามคะนาเพิ่นนี่ เออเด้อ ตุกเอาผักกระแยงก่อนก่อน อ่าก่อนสิได้หน่อไม้ท่านได้ได้หน่อไม้ท่านได้หาซ้ำเนาะทางใหญ่เพิ่นยังไปตัดอันโคอยู่ แต่ว่าทางเฮาบดเก็บผักกระแยงก่อนเห็นมันงาม ลมไม่ห่วยมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ลมเย็นจะจ้อย เออเด้อ หอมหอม มันใกล้สิเป็นดอกได้แหละเนาะถ้ามันเป็นดอกแล้วก็ บ่มีผักกระแยงอ่อนกินแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะมีแต่ผักกระแยงนาแซง ผักกระแยงนาแซงบัด บ่หอมแบบผักกระแยงอันนี้เฮาได้พี่น้องเอ้ยเนาะผักกระแยงอันนี้เฮาบัดหอมเนาะ ผักกระแยงนาแซงบ่ค่อยหอมซ้ำผักกระแยง นาปี อ่ะลุงใหญ่เพิ่นมาแหละเนาะนี่เอาผักกระแยงเดี๋ยวก็ไป เกาะหน่อไม้น้ำเพิ่นพี่น้องเอ้ย พอเดี๋ยวซ้ำนี่กันเพื่อนนะก็มีอยู่ได้ผักกระแยง ได้แล้วบ่โค มามามาเกาะน้ำนี่น่ะข้าวเกาะได้เดี๋ยวจังหน่อยฝนตกได้ ฝนตกแล้วได้เมื่อลัดทางเมื่อละ อ่ะ อันน่ะได้ผักกระแยงเหรอ
อ้าวเห็ดคอก็เอาบัดนี้ ถ้ามันสิบ่ได้กินได้แม่น
เฮ้ย
คอยก็ก็
เฮ้ย ฮะ ได้กิน
เสร็จแล้ว
เอ้า
ก็แห้งก็ได้
เกาะแห้งกับเห็ดมันเกาะกับเห็ดบาท
เด้นี่หาทานเด้ตกเลยตกเงาพอ
ตกแล้วบ่
เออเห็นเลย เงาอันน่ะ
แม่นบ่
เออก็รถ
เกาะลงไปเนาะเดี๋ยวจังนั้นเนาะ มีอยู่เท่านี้เนาะมันสูง
เอาหน่อไม้มันขึ้นในยามนี่อันนี้ กล้วยกล้วยลงหน่อไม้อันนี้เรื่องเสพนะ เป็นนอบ่ค่อยมีแล้วเดี๋ยวนี้บ่ค่อยเห็นเลยใช่
เฮ้ย
ก็เบิ่งก่อน
โอ้ไหนสิ
ก็รับตา
<laughs> มากันเพาะญาติ
เนี่ยนะ
มันถือตาวะ เฮ้ยมีอะไรบ่
นี่ทางนี้นี่ อยู่ในเกาะหรือว่าตัวไหนนะ
ก็อะไรก็รับตาไปน้ำได้ยัน
อ่าตัวนั้นนะเออคอยดึงลงมา
ฮักโกอยู่วะเนาะ
ดึงลงมามันเนื่องเลยฮักเอาอ่ะ เออ มันมีแต่หน่อไม้มันขึ้นเหี่ยว ขึ้นเหี่ยวเลย นี่ลายเติบ ข้าวเดียวยังพอได้กินอยู่ดอกช่วงนี้นะพี่น้องเอ้ย พูดแหละตกแรงพูดแหละ เอา
ตอนแรกมันก็มีหน่อไม้
หน่อไม้เลี้ยงน้องหน่อไม้เฮาปลูกเอาบาดนี่
เลี้ยงน้องเลี้ยงอย่างได้
ไม่กินตลอดนะหน่อไม้นะ ฮักซะคอ
เฮ้ย
เอารถน้ำพืชนะมีอยู่อันหนึ่ง มันตกลงกี่นี่นะ
มันบ่ได้เห็นครับ
ตัวยาวๆนะเงามันเลย
เห็น
บ่อันตัวมันตกก่อนนะนั่นนะ
อืมเห็นแล้ว
ตัวปลายกินนี่ยาวเนาะ
เห็นแล้ว เห็นมันชงอัน
ไปเลาะทางไม้บ่ได้เลาะไปทางหน้ามานี่
มีมีอยู่เลยมันหักอันนั้นได้
ยื้อเกาะเอาแล้วแล้ว
ว่ามันมันพอดีซับเอานะ
บ่ตัวซับบ่ได้ก็บ่ซับ
มันสั่นนะ
ดี ดี ก็บดก้อนจะเอาลงมาบัดเดียว
ก็เลยเด้
ที่เที่ยวขึ้นเอาลงมันยังซะ
มันมันนี่น่ะ
คือมอมอแม่งเลย
นี่แล้ว
ขึ้นมาจากวัด
พามาหมุนก่อนไว้
อืมขึ้นมาจากวัดก็พากัน มาหาหน่อไม้เมื่อแกงพี่น้องเอ้ยมานี่นะ นะ
มีแนวกินเนาะได้กินข้าวกับหยังแต่ละมื้อ
อืม แต่ละมื้อมีแต่กิน กินมื้อหนึ่งสองคาบสามคาบ
หาสเกลใหม่แล้ว
จักสิหายังไหวเงินคำกับบ่ บ่ค่อยมี ซื้อกินแต่ละคาบกับบ่ไหวแล้วเวียกงานการสร้างตัวกับบ่มี ตื่นมาค่ำมาลงแต่ไหหน้าเนี่ยสิมีเงินมีคำ
ใช่เมียค่ะ
นั่นเจ้านี่ โอ้
ตัดเอาก่อนเนาะเดี๋ยวเขากระโปกมาข้างหลัง
เกี่ยว เข้า
อ้า
เปิดเพลงอีเซล
เดือดจะเนาะ เกาะมือ เดี๋ยวถึงปกอันนั้นน้ำดังมันจะว่าไปที่ได้เมื่อนั้นกับไปที่ได้
เดี๋ยวนะ
แต่ก็บ่ได้ปก
เห็นเนาะปอกแล้วคือบ่ปอกแล้วเลย
เอาปอกอยู่หากแต่ว่าสิปอกเลาะไปน้ำสินะเลาะไปน้ำหาไปน้ำแล้วก็ปอกไปน้ำมันจังไวบะ
ปอกเมื่อแล้วก็ เก่งแล้ว
เออก็แม่นอยู่
สบายนะก็บ่ได้หกเคลื่อนอีก
ตอนนี้ก็เอาตัดเอาส้มเอาเอาปลายมันก่อน ปอกไปน้ำทาง เพื่อความรวดเร็วเด้หายังถ้าได้กินข้าวซ้ำเนาะขึ้นมาแต่วัดกะ พากันลงมาเลย
อยากแล้วจะมาหาเอา
อยากจะมาหา
กินให้มันแซ่บ มันจักแซ่บพี่น้องเอ้ย ถ้าเฮาหิวๆเมื่อนี่กินหยังก็แซ่บเนาะ <coughs> ว่าแต่แนวกินอาหารหรูๆหราๆดอกอาหารราคาแพงราคาถูกก็คือกัน คำอยากแห้งๆนี่แต่บายเกลือก็ยังแซ่บเลย
โอ้ปลามันอยากแห้งเด้อ
โย่
ไป
มันหิวจะกิน
บอกไปน้ำทาง
เอาแม่ไม่ขอจะเอามายังเสียมบ่อยู่
เอาเออว่ามาหาไม่ว่าก็เอาเสียมเนี่ยไป
โอ้ยเคยได้เทื่อแล้วเสียมนะ
ไปไปไปเอาไปแล้วพูดแล้วนะมันขัวเป็น
ไปเลยนะ เอาว่าขึ้นเทิงพอ
บ่แล้วไปสิ มันบ่มีกอมันทางนี้
โอ้ยพวกนี้อยู่หอนะ
บ่
ลาบอยู่
ไม่ใช่
ไปซะ
ก็ก็ได้แบบ มีบอล ผูกมันอยู่สูง
สูงเอาบ่ถึงกับป้าไป มันบ่สูงมันบ่ถึงก็ปล่อยไปป้าไป เอาคักเอาแน่ไร
เอาพ่อนะ เอาเลยเอาพ่อเลย
เอาไป ฮอดครัวโบราณเลย
ครัว ครัวพ่อครัวแม่ครัวโบราณโบราณตั้งแต่
บุกน้ำมัน
สมัยใดเนาะ
<laughs>
ตะกี้อยู่กับอ่าเพียงกับหนานี่เลย
เอาตะกี้คิดได้น่ะขันเพิ่น
บัดนี้เลย โอ้ยได้จังหวะลงจนฮอดพืช
จักไม้อย่างเนาะไม้ทอดเดียวก็ดีดีนะไม้เพิ่นเลย
ไม้ลำเดียว ขนาดครัวบ้านต่อบ้านนั่นยัง
สิไปสิเบิดได้เด้น่ะ รุ่นลูกรุ่นหลานก็ บ่เฮ็ดและเฮ็ดใหม่ อันนี้บ่แม่นเพิ่นอัน <coughs> ระลึกแม่นได้บ่แม่นว่าอันรักษาแม่น บ่มีผู้เฮ็ด
ไปแต่ว่ามีเวลา
<laughs> ไปได้ก็ไปพอไปได้ก็ไป
อ๋อแม่พักกันแย่งามครับแม่นะ
ปึกมาข้างนี้เลยบัดนี้
โอ้
กอเดียวเต็มโจมบัดนี้
บืน หุ่นเสียนะมันก็ถึก อ้าตะ เฮ้ย
ตัวข้างอยู่เทิงก็เป็นไง
ให้เอาเอากระตาเข้ามาใส่ดินี่เป็นยัง
เอามาแล้วแหละ
ฮะให้กระตามา
ขนาดยังหลายใช่ไหม
โอ้เอากอเดียวนี่กับพ่อพี่น้องเอ้ยคุณอะ หักไปกี่ลายนี่อ้าว
ตัวมันข้างได้ใช่
เอาเอากระตามาใส่ก่อนเดี๋ยวสิมาเกาะตัวนี้ก่อน เดี๋ยวเอากระตาก่อน ไปนี่ก่อนเนาะ
เดี๋ยวมาเอากระตาดิ
ไปอย่างไรแล้วจ้ะต่อไปค่ะ
กระตาก่อนใช่
เอ้ย นี่เนาะกอเดียวก็ได้บักหลาย
พอดีเสียสติ
ตกน้ำลงกับมันไม่ง่าย
น้ำก็นอนนึง
เจ็ด
อันมันข้างก็ ข่อยเกาะขึ้นนี่สองสามอันพอได้ข้างนะ
ไป
แล้วมันหาบ่เห็น
เอาเห็น
เดี๋ยวไปชมเบิ่งข้างนั่นอีก เอาข้างนี้ก่อน เออเด็ดช่องเข้ามาเลยบัดนี้ โอ้
เด็ดใช่
อืม
โอ้ย
เด็ดช่องเขาหาเขาเนี่ยเขาอยู่ห่มอ่ะ ผีขาวนี่ท่านนี่เกาะเฮ้ย มึงได้ไหมทางกันได้
เอาจะไม่ไปได้เนาะเอาไปเห็นได้ไปเดียวมันได้ทางหลัง
ตก ตกน้ำเลย
ทางหลังนี่มันไม่ได้เดียวได้เลย จะเกาะอย่างเดียวได้ แหงมันพอดี
ก็ใหญ่แท้
เอ้ามันมีหลายอันเนาะ
ก็โอเคแท้
มีหลายอันด้วยเนี่ย เกาะออกมาหนึ่งก็ได้หลายเลย
เสียงปั่นเข่าเซลอยู่
ดีปอกเลย
ไปกับข้าวน้ำผ้าน้ำฝน
พอดีนั่นนะ
ไปเห็ดนาก็
ไม่ได้ทับ
ขับมาภาคนี้ยังหลายเข่ากันเนาะ
อ้าวเนาะให้ไปเกี่ยวเขากันหน่อย
ยังบ่ได้เกี่ยวเลยเกี่ยวเข่าเล็กน้อย
อาจจะเกี่ยวเขาโดเนาะไปกะ ยังเข่ากลาง ยังเข่ากลางเข่างาน หน้าแถวนี้ได้ผลเผยเข่างาน โอ้ตะ
ยัง
เนี่ยเอาหน่อไม้เอาหน่อไม้หลาย ตัวเดียว
คอยดึงคอยดึงคอยดึงเครือได้นะ
คอยดึงมันก็ลุกให้เนาะ
เอามันของเครือได้เจ้าดึงเครือนะ ดึงเครือ
โอ้
เด็ด
ย เกือบเกือบ
เอาอีกหมองเก้า
เกือบไปแล้ว
นี่สามนอนอวะ คอยดึงเช็ด
เอ็ด เฮ้ย
ข้างหมองเก้าต้องเลยหนึ่งมันสัตว์ลงพุทธก็ได้ เด
ไปทางไหน ข่อยอยากลงมาบ่ มันฝ้าวมัน
ก็เงา
ฝ้าวอยาก สัตว์อยากดิ
สัตว์อยาก
เยอะเนาะ อยากแล้วอะ
คอยดึงได้ขอหักนะฮะ
เรียกแล้วเนาะ
ไปจนหอดใส่ได้
ได้หอดน้ำใหม่ใช่ไหมติ ได้น้ำใหม่เขาพ่อเก่งใช่ไหมแล้ว
ยังอีกเลย เออ ป๊าดหัดหน้าหน้าอยู่ใกล้กัน
โอ้ตก ตกน้ำบ่
เออใกล้กันกับน้องนะ
ตกน้ำผู้ ยาไม่ได้ตกน้ำแล้ว
ตกเลยกระยามันมันหลายอยู่น้อย
ทำไม
อันนี้ยังขักกอเดียว เฮ็ดข้างตัวนี้
เออ
เออเอาอีก
เก่งเก่ง
ของเก่าของเก่า เกาะสียาวคอยเกาะไหมมันห่าวลงมา เจ้าเกาะไม่ใหญ่ไม่ แข็งอ่ะ เฮ็ด
เจ็ด
ตกบ่ เฮ็ดอ่ะ
ลงมาทางพี่แล้วหายใจอยู่ใช่
ข้างวะ
ใน
โอ้ยก่อเดียวก็พอแล้วนี่ปานใดเด้
เนี่ยก็มันพ่อก็จังไปหาอีก
ก่อเดียว ว่าหลายๆคนกินเนาะ เมื่อกับเพื่อนน้องเพื่อนุ่งอีกหลายคนเลย
เสียงลายเพื่อ
มากินมาเต้ามารวมกันกินหน่อยก็บ่ได้แซ่บได้เพิ่นนี่ กินหน่อยคนก็
ลายแล้วเนาะ เขียนไม้วะเขียนไม้ตามหุ้ง
เฮ็ดเฮ็ด
ต้องกินหลายคนบ่ได้บ่ ผู้เนาะเทิงผู้เนาะสูงเนาะบัดนี้
ไปเกาะข้างนั้นเนาะ
เอาไปสิเอาปอกหน่อไม้เพื่อ
เกาะข้างนอกเนาะ
ปอกข้างนอกพุ่น
เอาเอาปอกก่อนปอกก่อน ปอกเลยจะออกไปพูดเลย
ก่อน
ปอกเอาสอบเอา
ปอกเอาก่อนนะ พอเดียวก็บ่ได้
เดี๋ยวสิให้ป้าใหญ่เพิ่นปอกน้ำแล้วก็ลุงใหญ่ที่เป็นคน เกาะบาดนี้ กะว่าพอแกงแล้วก็ สัญญาณเมื่อเลย ขึ้นมาแต่วัดแล้วก็วางเครื่องวางของแล้วก็มาแล้วได้เอาไป ส่งลูกส่งเต้าไปหาโรงเรียนแต่เช้า พอดีได้เผื่อขึ้นเดี๋ยวลูกมาแต่โรงเรียน
สิบเอ็ดเก้าโมงสิบโมงแล้วจ้ะวะ
อืม แม่น
เก้าโมง
เก้าโมงประมาณ
เก้าโมงกว่ากว่าเนาะ
ตอนนี้ก็ยัง
ว่าตอนนั้นลงมาเก้าโมง
พักผ่อนบ่ได้เกี่ยวเข่าเมื่อวานนี่เพิ่นปั่นเข่าขึ้นเรียบร้อย ยังรอแต่เข่ากลางเฮาบาดนี้ เข่ากลางเฮาก็พุ่นแหละ อีกจักอาทิตย์ อาทิตย์กว่าๆหรือว่าสองอาทิตย์พุ่นแหละ ให้มัน มันอกมั่นใจก่อน ว่าผลมันสิบ่มาอีกบ่ ลงไปอย่างนี้น่ะดำเอ้ย
มาอยู่เพิ่นว่าอยู่ สี่สิบกว่าว่ะ บอกคำได้เปิดเพลงเลยเนาะไปลุงเลยเนาะเดี๋ยวจะต่อคลิปอีกรอบนึง
ลงไปอย่างนี้ อ่ะ เดี๋ยวยังต่อคลิปเนาะเดี๋ยวเพลงสิเข้ามันผิดลิขสิทธิ์เพิ่นพี่น้องเอ้ย
บอกคำเปิดเปิดเพลงเลยใกล้นาแล้ว
อืม เพิ่น อยู่ไฮ่อยู่นาเกี่ยวข้าวเพิ่นเปิดเพลง
มาให้ลุงใหญ่เพิ่นเกาะบัดนี้พี่น้องเลยเนาะ เปลี่ยนกันเกาะ
โอ้ม่วนเด้พี่น้องเอ้ย
เปลี่ยนกันเกาะ <laughs> หาหน่อไม้กับมวนฉะนั้นอยู่ติ
ไม่ครับ
ทางเบาคำเพิ่นเปิดเพลงสนั่นอยู่พี่น้องเลยเนาะแต่ว่า เฮาบัดผ้าจังหาก็จักสิเข้าเพลงเข้าคลิปเฮาหรือบ่ได้พี่น้องเลยเนาะเพิ่นเปิดเพลงเปิดลำเพราะว่าหน้าเพิ่นใกล้ เพิ่นเปิดพังลำอยู่ในพี่ได้พี่น่ะหั่นน่ะเห็นบ่เราเกี่ยวข้าวอยู่ใกล้ๆนี่ เราเกี่ยวข้าวอยู่ใกล้น่ะ
เออ
เราเปิดเพลงไว้อยู่เทิงเถียงหน้านะผู้เนาะ โอ้บ่าวคำนี่ม่วนดีเลย
ม่วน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 บัดนี้
พอม่วนน้ำละ เนาะ มาหาหน่อไม้กับมวนติได้ยอดน้ำบ่ ธรรมดาเด้เนาะได้ยอดน้ำได้ฟังเพลงฟังลำไปน้ำ
นั่นเพิ่นเด้
อุ้ยหลายได้อเฮ้ยก่อนนี่กะ อ่านตกไว้เลยเนาะ นี่หาหาเอาตัวมันใกล้นี่ ได้ตัวไก่นั่นได้จังเกาะมัน
พอตัวไกลแล้วก่อนเนาะตัวใกล้
บ่แล้วตัวใกล้ฮะเอาตัวใกล้กาว่าพ่อแล้วก็ย่าสินะ กาว่ามันพอ เอาพ่อแกงเนี่ยพ่อนะพอดีกินแซ่บ พอดีกินแซ่บแม่นยาด้วย เอาลายแกงมากินมาแซ่บ เอารสหน่ะเนงมันหลายให้มันเจ้า เนาะ อ่ะแดดได้บาดนี่เฮ้ยกินนี่ว่า บดเนาะ อันนี้คือผลอันคือผลที่ตกว่ากินนี่ อันนี้บดแล้วแดดแล้ว ว่ากลับหน้ากลับหลังโอ้ยเนาะจังแมนมัน นะมันก็เอาได้ทั้งก็ทั้งนะหาหักเอาแถววันนี้ก่อน ใกล้ๆนี่ก่อน หลายเยอะเนาะแล้ว ทำไม ทำไมยามนี่มันก็อยากอันบ่ค่อยงามปานใดเลยเพราะว่ามันอยากแมงเนาะมันหัก อัน มันอยากสูงเบิดเลยมันจะขึ้นลำขึ้นต้นเบิดเลย เฮ้ย <laughs> สัตว์หมด มันเอาไม่ได้ก็บ่เอากว่าแต่ก็ หาเอาตัวมันง่ายๆใกล้นี่ น่ะเน่งมันน่ะใกล้ๆนี่ กินเจน้ำไม้น้ำกันนี่แหละเนี่ยมาหักเอานี่กัน แม่มันน่ะเนาะ พอดีโปะพอดีนั่นเลย ฮะ หักมาได้ลายเติบเลย นี่ ได้ลายเติบเลยเอาอีกก้อนนี่พ่อแกงได้เมื่อเนาะมันเนาะ เอาก้อนนี่พ่อบัดนี้พี่น้องเลยได้แกงได้พ่อแกงเนี่ยได้หลายเติบเลยเนาะ จนสิเต็มตะกร้าเขาหนึ่งมึงเนี่ยอ้า เต็มกระตาหนึ่ง ก็เอาแล้วอะนั่นน่ะ นั่นเลยก็เอาเลย เอาวันนี้ก็พ่อได้มัน พ่อแกงนี่แหละ เห็นบ่ มันได้หลายเลย
เน่า แต่ก็ทำงาน
ไป เนี่ยโอ้ได้เต็มกระตะกร้าเลย ไป
ครับ
ไปยังกลับกลับพอพอบ่
เอา
พอพ่อไปก่อนไหนแล้วติก่อนไหนนี่ก็เมื่อได้บัดนี้ ได้หลายเลยพี่น้องเลยเนาะ ได้เต็มตะกร้านึงเลย
อะไร
นี่ได้ก่อนนี่ครับพวกนี้นะ
เอาขอลูกยาแล้ว
ขาส่งอยู่มีป่ะ
โอ้หลายคนหน่อยเนาะอยู่ใส่
ฮะ ขาส่งมันก่อนนี่เกิน มีหรือบ่ โอ้ยถ้าชนห่มก่อนอันเด็ดอ่ะ นี่แหละเองมัน โอ้ยหน่อบักใหญ่นะเฮ้ย เอาเดียวนี่ก็พอ
เฮ้ย
เนี่ย
อืม
เอาเดียวนี่ได้มันเนี่ยครับ หิบเอา <laughs> เฮ้ยอย่าม้วนดืนเบาค้ำหลาย
เอา
ฮะ
เราเปิดจะเอามีผู้เต้นผู้ยอดมันก็
โอ้ยก็มีเห็นแหละ
เดี๋ยวเพิ่งเสียไฟที่
โอ้เร็วได้เสีย
โอ้หลายที่เลย
ลายเห็นแล้ว หักเอากอนี่เอาใหญ่นั่นก็พอน่ะเนงมันนี่โอ้ตอนเนงมันก็มีหลาย เอาเอากอนี่ก็พอบัดนี้ ไม่ได้ใช่แบบนี้
วะ
เฮ้ยยามนี่ก็มีทำไมใหญ่นะเว้ย
เอาเนาะ
ใหญ่ช้ำนี่ดิ
โอ้ยเน่งหลายแท้นี่
หักเอาเนงมันเอาเดี๋ยวตะกร้ามาใส่กันเด้อเอาตะกร้าเข้ามาในกันเด้อ
เอาจะตั้งให้ก่อน
เออ <laughs> ไปว่าอยู่เนาะก็เปิดอะไรกินอีกจะว่าไปนั่นจักไปไปเบิ่งเลย
โอ้ยเล่น ชื่อ
อ้านะฮักเอาเนงมันน่ะ ลายใช่ ฮักเอาแต่เนงมันก็พอนี่ เนงลายใช่ก่อนนี่พอเลย น่ะเนงมันโอ้ยว้าวมือเจ้าน่ะมันบ่ได้มีมันบ่ได้
บอสสิฮัก ทางตา
ว้าว เห็นว่าฮักเอานะ อันอันสูงมันบ่พาเอาก็ได้เอาอันต่ำมันนี่
โอ้มันงาม
มันงามดิอยากได้ตัวมันงามบ่ งามก็เอาสักก็เอา เฮ้ย ตุกใจเบิด เอาบ่ได้บ่แนงเอาได้บ่แนงนะน่าให้แนงตัวต่ำเอาได้
เฮ้ย
นี่ตัวนะ เอาได้บ่
เอาดี
อืม ก็เอาก้อนนี่ก็พอแล้วเมื่อแล้วบัดนี้ เป็นไรเลย น่ะแหนงหัวเจ้าได้ใช่บ่เอาบ่ แหนงหน่อยเลย
ๆนี่เอ้ยเอ้ยบอก
อืม แมงบ่ ขนาดยังสองอันใกล้กันนะโอ้ยจักบ่ก็เอา ได้แล้วหันก็ได้โอ้ยพวกแกงเนี่ยมันเนี่ยเต็มตะกร้า เต็มตะกร้านึงปานใดเด้ มันลึกแล้วนะเฮ้ยมันแข็งแน่ ยังไม่ได้อยู่บ่ ยังไม่ได้อยู่บ่
โอ้ไม่ลาย
พอแล้วพวกเนี่ยได้ลายได้เต็มตะกร้าได้ได้
ได้บรรณา เดี๋ยวเอาบรรณานะมาเอาอยู่นี่ด้วย
<laughs> เอาวันหน้ามาเอาอย่างนี้รถติมาแล้วพอเมื่อรถบ่มาเดียวรถบ่ โอ้ยจับเอาเดี๋ยวก็ได้ได้ไป <laughs> โอ้ยนะ
ขอ
โอ้ พอแล้วบ่
พอ
ไปพอแล้วอ๋อได้เต็มตะกร้าพี่น้องเว้ย เต็มอันตะกร้านึงเนาะ ปันไดแกงเด้หากท่านได้ปอกเนาะเดี๋ยวห้าสิปอกเราเมื่อน้ำทาง กับอัน คันเมื่อฮอดเฮือนพุ่นกับปอกอีเฮือนพุ่นเลยแหละ
เมื่อก็จะนี่
ไปได้หน่ะเอฟอันใดน่ะนี่สองอันนี้น่ะ ท่านได้หักอยู่
ขอได้สิ
ฮะขอหักกับป้าอย่างเงี้ยเนาะไว้ก็ก็
เฮ้ยเอาเมื่อแล้วเนี่ยจะเถื่ออยู่ลงหาใช่ไหมคือแบบ
เฮ้ยแบกเมื่อยังก็ตัดเอาไม้แล้ววะ เมื่อแล้วก็ตัดเอาไม้เลย ยัง ปอกได้แล้วบ่สิดอกไปหิวออกมาเนาะ ไปเดี๋ยวปอกเมื่อทาง
สวด สวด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 
ปอกเมื่อทางกับอัน เอาเมื่อบ่คอนะ
เมื่อ
เมื่อยัง
ยิงไว้บัดหน้ากับบริษัท
โอ้ย
ไปไปก็ใครเนี่ยบ่ได้ตัดตัดกับบ่มีขอก็
ไปไป ถือคนโคเมื่อน้ำมานี่ไปไปซะ เมื่อพี่น้องเอ้ยเนาะได้ได้เลยแกงเลยเอาอีกว่าผักแยงคอยเด็ดได้กินหายามาจะได้อีก
พอแล้ว
ไปไปไปเมื่อหา
แยงงามนี่ใส่ลายกับคิว
บ้า ยำได้สิหอมเนี่ยผักแยงงามๆน้ำไผ่นานี่เอาไหม เด็ดเอาอีกแม่จากอัน มันงามเลยแต่อ่อนมัน งามงามพอละเนาะ
จะเอาตัวใด
เออ อยากอะไรกันยุ่มหมดละ เนี่ย ยุ่มมาสักหน่อยแล้วก็พอเลย เพราะว่าเมื่อตื่มกันก็คอยกินนี่ยันว่าจะกินมะขามสินะเฮ็ดเบิ่งมะขามก็งามหางาม
อยู่หมดทั้งหยาเลย
กินสุกขามยุ่มเอาทั้งหญ้านะเด็กเมื่อเลือกเอาเพียให้มาเอาใจไหน เอาเจนี่เมื่อมันนี่มาตื่มกันเมื่อกินมะขาม ไปไปไป
ไป
ไป
เหาะเดี๋ยวเลย
พอพอพี่น้องเลยเนาะมา
มาแต่เช้าพุ่นคือบ่ได้ฮอด หมวกคุบก็บ่ได้ใส่เลย
<laughs> แดดได้บัดนี้ แดด <laughs> เฮ้ยคือเป็นเผาเลยติ
อืมมาแล้วเพราะว่า มาแต่เช้ามันบ่ได้เดะ บ่ได้เดะแล้วป่ะ ว่า
ไปไปนี่พี่น้องเลยเนาะเมื่อหา ปอกหน่อไม้น้ำมันแกงเดี๋ยวสิปอกเมื่อน้ำทาง ทางกับบ่ได้อันไว้ดอกเพราะว่ามันใกล้สิฮอดเฮือนแล้วเนาะยังบ่ได้ไกลปานใดพี่น้องเลยเนาะกวมภาค อ่านี่ก็เป็นบ้านเฮากวมภาคนั่นเห็นบ้านน้อยติดกันเลย เอามาหาอันในระหว่างกลางเนาะห้วยนี่เนาะอยู่กลาง ไปไปพี่น้องเลยลมไปห้วย พบพ่อกันอีกคลิปหน้าเด้อเนาะคลิปนี้ก็มาหาหน่อไม้พี่น้องเลยเนาะพาพี่น้องมาหาหน่อไม้ หลังจากที่ขึ้นแต่ใส่บาตรทำบุญเนี่ย ปลาบ่ โอ้ย นี่ข้าวเจ้าบนในงามซ้ำน่ะเรามัดไว้เย็นล่มเลย นี่ข้าวเจ้า
เดี๋ยว
มา ข้าวเจ้าแล้วเจ้าชิบะบ่แม่นว่าเราว่าว่าข้าวเจ้าใครถามนะ
เจ้าปีนั่นได้เนาะ
จักปีใดแล้ว
เอาข้าเจ้าไปของเขาไปที่กัน
เออแต่ว่าทางเฮาเนี่ยไม่ได้ใส่ข้าวเจ้าเลยปีนี้พี่น้องไอ้น้องไม่ได้กินข้าวอ่อนหุงแล้ว แต่เก่านี่กินข้าวหุงแกงหน่อไม้เนาะก็ คืออันเดียววันนี้ปีนี้บ่มี ใส่แต่ข้าวเหนียวเบิดเลย ไปไปพี่น้องไปพบปะกันอีกเด้อเนาะขอบคุณขอบคุณสำหรับกำลังใจคือเก่าพี่น้องไอ้เนาะ สำหรับคลิปนี้ลาพี่ลาน้องแล้วเนาะสบายดีสบายดี ไปแล้วไปแล้วพี่น้องไอ้เนาะกับบรรยากาศลมเย็นจ้อยๆ ตะ